สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชม เห็นตรงหน้านี้แล้วเดาออกไหมคะว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร วันนี้จะทำแกงส้มสายบัวนะคะ เป็นแกงแบบแกงใต้ซื้อพริกแกงใต้มานะคะ แกงส้มแบบใต้นี่เลย แล้วก็จะมีปลาสลิดทอดแกล้มเหมือนเคย มีใบมะกรูด ปลาแล้วก็แกงส้ม ไปค่ะคุณผู้ชม ไปทำแกงส้มด้วยกันนะจ๊ะ มาตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็พริกแกงส้มลงไปเลยนะ ลองใส่ไปดูก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่เผ็ดยังไงแล้วเราก็ค่อยเติมพริกแกงไปได้อีก ใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่กะปิไปสักนิดนึงนะคะ น้ำมะขามเปียก ใส่ไปทั้งเม็ดก่อนได้นะ เดี๋ยวเราตักออกอีกทีนึง เม็ดมะขาม แต่สีสันดูเหมือนไม่น่าจะเผ็ดเลยนะคุณผู้ชม ไหนลองชิมดูก่อน ว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึง แล้วก็เกลือ เกลือสักหนึ่งช้อน ผงชูใจนิดนึงค่ะ โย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  ขจรกระจาย เราช้อนเอาเม็ดมันออกได้นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าในสายบัวเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ เดือดแล้วเราก็เอาปลาลงได้เลย ใส่ปลาเยอะหน่อย สีมันก็จะออกเหลืองๆเนาะคุณผู้ชม พริกแกงส้มแบบใต้ เอาละเดี๋ยวเรารอปลาสุกสักครู่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สายบัวลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม มันจะได้ยุบ จะว่าไปซื้อมา 20 บาทนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วเขาก็หักมาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมาหักเองด้วย คุณผู้ชมทำเมนูกับข้าวอะไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะ เผื่อว่าเราจะได้เอามาลองทำทานกันบ้างอะค่ะ บางทีก็คิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรดี ตอนนี้ปลาหายไปแล้วนะคะ ปึ๊บ ค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ยุบ ให้มันจมน้ำสักนิดนึง เดี๋ยวพอสายบัวยุบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำกันอีกสักรอบหนึ่งเริ่มยุบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป กระจายกระจายมันหน่อย นะชิมรสชาติกันดูอีกทีนะคะ โอ้ย โอ้โห เปรี้ยวเค็ม ขาดหวานไปนิดนึง น้ำตาลลงไปเนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปทอดปลาเค็มกันต่อเลยเนาะ เตาได้ ทอดปลาเค็มกันเลยนะ ได้แล้วนะคะ นี่คุณผู้ชมโอ้ยหน้าตาน่าทานมากเลย อร่อยด้วยนะ ไม่กล้าตักแรงค่ะ กลัวปลามันนี่ โอเค น้ำหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวของเราวันนี้ แกงส้มสายบัว ใส่ปลานะคะ เป็นแบบแกงใต้นะ หอมด้วยค่ะคุณผู้ชม ทานคู่กับนี่เลย ปลาสลิดนะคะ คุณผู้ชมคะกับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ เอาแมลงวันบินไปบินมานะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดด้วยนะคะคุณผู้ชม